ประการต่อมานะครับจะเป็นกรณีของการ ดำเนินคดีความผิดทางพินัยในชั้นพนักงานอัยการนะครับ เมื่อปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหานะครับปฏิเสธข้อกล่าวหาหรือไม่ชำระค่าปรับเป็นพินัยภายในเวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนดเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็จะมีหน้าที่ในการดำเนินการสรุปข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการนะครับโดย พนักงานอัยการนะครับก็จะมีอำนาจอยู่ที่การสามประการหลักๆก็คือแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับหรือจะมีหนังสือเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำได้ตามที่สมควรนะครับหรือจะสั่งเป็นหนังสือให้เจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการก็ได้นะครับประการต่อมาคือกรณีของการสั่งฟ้องนะครับคือซึ่งจะเป็นกรณีของการดำเนินการเพื่อฟ้องคดีต่อศาลนะครับโดยในการฟ้องเนี่ยจะมีหรือไม่มีตัวผู้ถูกกล่าวหาไปศาลก็ได้นะครับและประการสุดท้ายก็คือของการ กรณีสั่งไม่ฟ้องซึ่งจะต้องดำเนินการแจ้งหัวหน้าหน่วยงานของรัฐทราบนะครับพร้อมด้วยเหตุผลเพื่อให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยพิจารณาว่าจะมีความเห็นแย้งกับคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการหรือไม่นะครับโดยในการพิจารณาการดำเนินคดีความผิดทางพินัยของพนักงานอัยการนะครับจะต้องพิจารณาตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีความผิดทางพินัยของพนักงานอัยการพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่งการพิจารณาคดีความผิดทางพินัยของพนักงานอัยการตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดฉบับดังกล่าวนะครับก็จะสรุปได้ดังนี้นะครับก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับดำเนินการสรุปข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการแล้วเนี่ย ในขั้นตอนแรกนะครับพนักงานอัยการนะครับก็จำเป็นที่จะต้องดูว่าความผิดดังกล่าวนะครับอยู่ในเขตอำนาจของสำนักงานคดีของตนเองหรือไม่นะครับหากปรากฏว่าคดีดังกล่าวไม่ได้อยู่ในอำนาจในการพิจารณาของสำนักงานคดีของตนเองเนี่ยก็จะต้องมีคำสั่งคืนสำนวนคดีความผิดทางพินัยดังกล่าวไปนะครับแต่หากปรากฏว่าพิจารณาแล้วอยู่ในเขตอำนาจของสำนักงานคดีนะครับก็ต้องพิจารณาในการต่อไปเกี่ยวกับเงื่อนไขระงับคดีนะครับหากปรากฏว่าเข้าเงื่อนไขระงับคดีตามที่ระเบียบได้กำหนดเอาไว้เนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการสั่งยุติการดำเนินคดีนะครับแต่หากปรากฏว่าไม่เข้าเงื่อนไข ระงับคดีเนี่ยก็จะต้องพิจารณา ถึงเหตุประการอื่นนะครับซึ่งจะมีผลในการคืนสำนวนคดีความผิดทางพินัยต่อไปนะครับหากปรากฏว่าไม่เข้าเหตุในการคืนสำนวนเนี่ยก็จะพิจารณาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องต่อไปนะครับโดยกรณีที่ปรากฏว่า สั่งฟ้องเนี่ยก็จะดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลโดยจะมีหรือไม่มีตัวผู้ถูกกล่าวหาไปศาล หรือไม่ก็ได้นะครับ หากปรากฏว่าสั่งไม่ฟ้องก็จะต้องดำเนินการแจ้งคำสั่งไม่ฟ้องและเหตุแห่ง เหตุผลเนี่ยไปยังหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งจะต้องพิจารณาว่าคำสั่งไม่ฟ้องดังกล่าวนะครับ เป็นคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการ หรือคำสั่งไม่ฟ้องของหัวหน้าพนักงานอัยการนะครับ ซึ่งจะมีผลที่แตกต่างกัน และเมื่อส่งคำสั่งไม่ฟ้องไปยังหัวหน้าหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ยหากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้ว เห็นด้วยกับคำสั่งไม่ฟ้องก็จะทำให้คำสั่งไม่ฟ้องดังกล่าวเป็นคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีนะครับ แต่หากปรากฏว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐไม่เห็นด้วยกับคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการเนี่ยก็จะต้อง ดำเนินการให้ผู้ดำรงตำแหน่งเหนือพนักงานอัยการที่มีคำสั่งไม่ฟ้องครับเป็นผู้พิจารณาว่าจะมีคำสั่งเป็นประการใดต่อไปนะครับ โดยหากปรากฏว่าคำสั่งไม่ฟ้อง ในครั้งแรกเป็นของพนักงานอัยการนะครับ ผู้ที่จะมีอำนาจในการพิจารณานะครับ ก็คือหัวหน้าของพนักงานอัยการนะครับ แต่หากคำสั่งไม่ฟ้องเป็นของหัวหน้าพนักงานอัยการเนี่ยผู้ที่จะมีอำนาจในการพิจารณาก็คืออธิบดีอัยการ หรือรองอธิบดีอัยการผู้ได้รับมอบหมายนะครับสำหรับเงื่อนไขระงับคดีนะครับที่จะมีผลทำให้ต้องดำเนินการสั่งยุติการดำเนินคดีนะครับ ก็อย่างเช่น ผู้กระทำความผิดถึงแก่ความตายนะครับ หรือเป็นกรณีที่ว่าเมื่อได้มีการชำระค่าปรับเป็นพินัยครบถ้วนแล้วตามที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนดนะครับ ถึงแม้สำนวนจะอยู่ถูกส่งมายังพนักงานอัยการนะครับ แต่ผู้ถูกกล่าวหาก็สามารถที่จะชำระค่าปรับต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเมื่อมีการปรากฏข้อจริงว่ามีการชำระค่าปรับเป็นพินัยครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะทำให้ พนักงานอัยการนะครับต้องดำเนินการสั่งยุติการดำเนินคดีนะครับ หรือเป็นกรณีที่ คดีขาดอายุความนะครับ ในกรณีก็เช่นเดียวกัน พนักงานอัยการก็จะต้องดำเนินการสั่งยุติการดำเนินคดีนะครับผม ประการต่อไปครับเหตุในการคืนสำนวนนะครับ ก็จะปรากฏเหตุอยู่ด้วยกันสี่ประการหลักๆนะครับ ที่ว่าพนักงานอัยการจะต้องดำเนินการคืนสำนวนคดีความผิดทางวินัยแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ประการแรกก็คือกรณีที่ไม่อยู่ในเขตอำนาจของของสำนักงานคดีนั้นนะครับ ประการที่สองก็คือเป็นกรณีของการกระทำกรรมเดียว เป็นความผิดทางวินัยหลายบท และเจ้าหน้าที่ของรัฐได้มีคำสั่งปรับเป็นพินัยบทเบามา แต่พนักงานอัยการพิจารณาเห็นว่าการทำดังกล่าวเนี่ยมีความผิดทางพินัยบทหนักด้วย ดังนั้นเราก็จะ ให้พนักงานอัยการนะครับดำเนินการคืน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการพิจารณามีคำสั่งปรับเป็นพินัยต่อไปนะครับ ประการที่สามก็คือเป็นกรณีที่ เป็นการกรณีของการกระทำกรรมเดียว เป็นทั้งความผิดทางพินัยและความผิดทางอาญา และความผิดทางอาญานั้นไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับและประการที่สี่ก็คือเป็นกรณีของการกระทำไม่เป็นความผิดทางพินัยตามที่กล่าวหา แต่เป็นความผิด อาญานะครับ เหตุเหล่านี้นะครับเราก็ดำเนินการ คือสำนวนคดีความผิดทางวินัยแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งเหนือพนักงานอัยการที่มีคำสั่งในกรณีก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าต้องพิจารณาว่าคำสั่งไม่ฟ้องนั้นเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการหรือ คำสั่งไม่ฟ้องของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับหากเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการผู้ที่ดำรงตำแหน่งเหนือพนักงานอัยการที่มีคำสั่งก็คือหัวหน้าพนักงานอัยการนั่นเองนะครับแต่หากเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของหัวหน้าพนักงานอัยการผู้ดำรงตำแหน่งเหนือพนักงานอัยการที่มีคำสั่งก็คืออธิบดีอัยการหรือรองอธิบดีอัยการผู้ได้รับมอบหมายนะครับ